สวัสดีครับผมแมนผู้ชายทำอาหารนะครับ กลับมาอีกครั้งกับเมนูใหม่ที่ไทยไทยหรืออินเตอร์นะครับ อินเตอร์ยังไงมาลองดูนะครับ ก็คือเมนูชื่อหม้อแกงเผือกครับ เริ่มต้นนะครับ ใส่กะทิ ลงไป นี่ เนื่องจากผมไม่ได้เอาเครื่องปั่นลงมานะ เดี๋ยวเราจะใช้วิธีการ เราปั่นใช้ hand blender นะ แล้วก็ใช้เผือกนึ่ง เดี๋ยวกระเด็นขอค่อยๆวาง เผือกนึ่งนะ แล้วก็จะใช้ hand blender เนี่ยปั่นให้กะทิกับเผือกนึ่งเข้ากันนะครับ โอเค ค่อยๆกด ขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มมา ผสมส่วนประกอบที่เหลือนะครับ เดี๋ยวตัวนี้เก็บไว้ ส่วนประกอบที่เหลือก็จะมี ไข่เป็ด2ฟองนะครับ โอเค ใส่ไปเลย งานนี้ต้องมีเลอะหน่อยนะครับ มือ ไข่เป็ด2ฟอง โอ้ มีเกินมาหน่อยนะครับ ใช้มือเลยเพราะว่า เดี๋ยวเราจะขยำด้วยมืออยู่แล้วนะครับ แล้วก็ใส่แป้งข้าวเจ้านะครับ แล้วก็ น้ำตาลปี๊บนะครับ แล้วก็ขยำครับ ให้เข้ากัน ว้าว อันนี้ใช้เวลานิดนึงนะ ให้เข้ากัน ทั้งหมด เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะเอาตัวกะทิกับ เผือกที่ปั่นแล้วนะครับ มาใส่ด้วยกันนะครับ เป็นอันเสร็จ แต่ระหว่างนี้เดี๋ยวขอผสมให้เรียบร้อยก่อน จะมีใบเตยนะครับ เดี๋ยวใส่ไปทีหลัง เอาไว้ขยำกับน้ำกะทินะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากผสมเข้ากันระดับหนึ่งแล้วนะครับ เราก็จะใส่ตัวของ กะทิที่เราปั่นกับเผือกนะ เดี๋ยวรูดเลยแล้วกัน ขออนุญาต เทใส่เลยครับ ตามนี้ เพื่อความสวยงามนะ ไม่หรอก มันจะได้เนื้อได้ ความเนียนของรสชาติด้วยครับ ดูข้างในนี้ ผสมครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากเราขยำสักพักนะ เราจะใส่ใบเตยเข้าไปนะครับ นี่ พาไปเรียบร้อยนิดนึง โอเค ใส่เข้าไป อย่างนี้ ขยำให้กลิ่นใบเตยเข้าไปนะครับ ว้าว หอมเลย ขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากเรา บีบจนแน่นขนาดนี้แล้วนะ เราก็จะกรองครับ เพื่อเอาเฉพาะน้ำออกมานะ จนเป็นเนื้อเดียวกันละ เลอะนิดหน่อย กรอง น้ำเนียนมาก พอใส่อย่างนี้นะ เราจะเริ่มใส่หอมเจียวนิดหน่อยเข้าไปด้วย เพื่อได้กลิ่นนะ ตอนนี้นะครับ ขั้นตอนสำคัญครับ ตอนต่อไปคือเทลง พิมพ์ได้เลยเนี่ยเดี๋ยววางไว้อยู่ตรงนี้หน่อย เดี๋ยวหลุดกล้อง เทลงพิมพ์ได้เลย นี่ผมเหลือเผื่อไว้ เทลงอีกอันหนึ่ง เรียบร้อยครับ ขั้นต่อไปก็คือเอาไปอบครับตอนขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะมาทำ โคกะทินะครับ มาดูซิว่าเป็นยังไงนะครับ เริ่มต้นนะครับ อุ่น หม้อทองเหลืองนิดหนึ่ง เริ่มต้นนะครับเดี๋ยวอุ่นหม้อทองเหลืองนิดนึงนะครับ แล้วก็ เราจะใส่ มะพร้าวทึนทึก นี่ ลงไปนะครับ พร้อมกับน้ำตาลมะพร้าว จะทำให้ น้ำตาลละลายนะครับ แล้วก็ ผสมเข้าไปน้ำมะพร้าวทึนทึกนะครับ อันนี้ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเราเอากะทิไปคั่วกับ น้ำตาลนะครับ น้ำตาลมะพร้าว แล้วก็พักเก็บไว้ ว้าว พักเก็บไว้ เรียบร้อยนะ ต่อไปก็เป็นการใช้แป้งผสมกับตัวเนื้อนะ ใช้แป้งข้าวเหนียว 20 กรัม อันนี้แป้งข้าวเหนียว 20 กรัม แล้วก็แป้งมัน แล้วก็ตามด้วยมันม่วงนะครับ บีบให้เข้ากันเลย ทั้งหมดให้เข้ากัน ให้เข้ากันก่อนนะ ถ้าทุกอย่างเข้ากัน เราจะค่อยๆทยอยใส่ กะทิลงไป พยายามนวดให้เป็นก้อนนะครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับ กลายเป็น เนื้อเดียวกันแล้วนะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็จะพักเอาไว้นะครับ พักไว้ก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราจะมาทำสิ่งที่เป็นไส้นะครับไส้เนี่ยตัวที่เป็นมะพร้าวกับน้ำตาลปี๊บเนี่ยเดี๋ยวเราจะปั้นเป็นก้อนนะครับ ปั้นเป็นก้อนทิ้งไว้ก่อน ไม่ต้องใหญ่มาก ประมาณนี้นะครับ แล้วก็วางไว้นะครับ โอเคครับอันนี้หม้อผมตั้งไว้เพราะว่าเดี๋ยวพอเราปั้นเสร็จเราจะเริ่มใส่หม้อเข้าไปแล้วก็เป็นการลวกนะ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเอาแป้ง ทำเป็นยาวๆอย่างนี้เนาะ เราค่อยบีบมาทีละก้อนนะครับ ปั้นเป็นก้อน แล้วก็มือกดลงไปให้เป็นกลมๆนะกลมๆไม่ต้องใหญ่มาก เพื่อ เอาไส้ใส่ลงไป จะพยายามมองนิดนึง มองไปเงี้ย ใส่ลงไปนะครับ เราใส่ลงไปเนี่ยเราก็พยายาม บีบเป็นกลมๆ ได้แล้วครับเรียบร้อย1ลูก ทำแบบนี้ซ้ำๆนะ ปั้นกลมๆ ทำแบบเป็นชิ้นนะครับ ใส่ลงไป อย่าให้ล้นมานะครับพยายามให้สนิท โอเคขั้นตอนต่อไปนะครับหลังจากเรา ปั้นตัวโคกะทิจะเป็นก้อนๆอย่างนี้นะข้างในมีไส้อยู่นะครับ ลงไปในหม้อเลยครับที่กำลังเดือดๆอย่างนี้ ปึ๊บ เราทำให้แป้งสุกนะ หรือว่าเรามีแป้งมันอยู่ข้างในนะครับเราก็ต้องรอให้มีความแบบ ใสๆนิดหน่อย ตอนนี้นะครับ เราก็ ต้มตัวโคกะทิเนี่ยเรียกว่าลวกก็ได้นะ จนตัวโคกะทิลอยขึ้นมานะครับถือเป็นอันเสร็จนะครับแล้วเราก็มาพักไว้เลยข้างนอก ขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำครีมมันม่วงกันนะครับ ก็เริ่มต้นจากการ นี่เลย ใส่กะทิครับโอ้ เปิดเมื่อกี้กระทะร้อนไปหน่อย ใส่ไปเลยไม่เป็นไร แล้วก็ น้ำตาลนะครับ เกลือ มันม่วงอาจจะขอยีนิดหน่อยนะด้วยมือ เดี๋ยวจะกลายเป็นว่า ไปใช้ภาระบนกระทะเยอะ ลดให้เล็กลงหน่อย อันนี้เป็นมันม่วงแบบนึ่งสุกแล้วนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวขอผสมให้เรียบร้อยก่อน เดี๋ยวแป้งตามหลังนะครับ มาตามด้วยแป้งนะครับ เป็นแป้งถั่วเขียวนะครับ ทำจนหนืดครับ แล้วก็เราก็ไปใช้บีบข้างหน้าหม้อแกงได้เลย ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำ crumble กันนะครับ เริ่มต้นโดยการใส่แป้งอเนกประสงค์ก่อนนะครับ เข้าไป แป้งอัลมอนด์นะครับ แล้วก็แป้ง ถั่วทองนะครับ 3 อย่าง ใช้มือเลยแล้วกัน เพราะว่าเราจะต้องผสมนะ ให้เข้ากันก่อน crumble จะเป็นก้อนๆนะ แล้วก็ พอเข้ากันดีนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือใส่เนย จะขยำเนยกับแป้งนะ ไม่เน้นให้เนยละลายนะ เราพยายามขยำให้เป็น ก้อนๆ แล้วก็ พอตอนนี้เราเริ่มเป็น เละๆนะ เดี๋ยวเราใส่น้ำตาลต่อไป ทั้งหมดนะครับ ผสมให้เข้ากันนะครับ โอเค แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะ เอาไปลงในถาดเพื่อจะไปอบนะ วางได้เลย ตามนี้ เรียบร้อยครับ แล้วเดี๋ยวไปอบ ก็จะเป็น crumble เพื่อใช้ในการ เป็นเครื่องเคียงในการทานเนาะ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการ ทำซอสใบเตยครับ ก็เริ่มต้นในการใส่น้ำกะทินะ โอ้ ร้อนเกินไปนะ ไม่เป็นไร เพราะเราเคี่ยวแล้ว ตัดเกลือ นะครับ เรามีแป้งข้าวเจ้า ผสมครับ แล้วก็น้ำใบเตยนะ สกัดจากใบเตยมา ให้เข้ากันนะครับ แล้วก็น้ำตาล ต้องเคี่ยวจนแป้งเหนียวขึ้นนะครับจนน้ำเหนียวขึ้นจะกลายเป็นซอสนะครับ อีกหนึ่งขั้นตอนนะครับสำหรับการทำหม้อแกงเผือกนะครับวันนี้ก็จะมาทำทริลนะครับวิธีการทำก็คือใส่แป้งอันนี้ก่อนไปก่อนนะแป้งอเนกประสงค์นะครับ แล้วก็ไอซิ่งน้ำตาลไอซิ่ง ส่วนของแห้งเดี๋ยวขอผสมด้วยกันก่อนนะครับให้เรียบร้อย ไอซิ่งนะ โอเค น้ำตาลไอซิ่งต้องเรียกอย่างนั้นสิ เสร็จแล้วก็ใส่ไข่ขาวนะครับให้เข้ากัน ตีเข้ากัน ถึงจุดหนึ่งนะเราก็เริ่มใส่ เนยตามด้วยเนย แล้วผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะครับ ตอนนี้นะครับ เราก็มาวางเข้าไปในถาดอบนะครับ แล้วก็เราจะมาทำแผ่นทริลกันซึ่งกระบวนการนี้เราก็ต้องปาด ลงไปอย่างนี้ ยาวๆ ให้ความหนาพอดีกันนะ ยังเหลืออยู่ข้างล่างปาดนะครับ พยายามปาดให้เรียบแล้วเราจะมาใช้ส่วนหนึ่งในนี้นะ เราใช้แค่ส่วนหนึ่งในนี้อาจจะมีส่วนที่ใช้ได้และส่วนใช้ไม่ได้นะครับ เรียบร้อยนะครับตามนี้ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับเมนู หม้อแกงเผือกครับ นี่ต้องย้ายไปอยู่ตรงนี้สิได้ตรงกลาง เรียกว่าภูมิใจกับหน้าตามากนะครับ เดี๋ยวจะมาลองชิมกันเลยดีกว่าเสียดายนะแต่ก็ต้องกิน โอเค ตัวหม้อแกงนะครับ จะตัดด้วย มี เผือกอยู่ข้างบน หม้อแกงไม่หวานมากนะกำลังดี เนื้อแน่นหน่อย อร่อย ครีมกะทิใบเตยก็จะให้ความหวาน เพิ่มไปกับความหอมกะทิกับ หอมตัวน้ำตาลกับมะพร้าวที่อยู่ข้างในตัวแป้งนะครับ ถือว่าเป็นขนมที่ทาน ได้อินเตอร์ขึ้นในขนมไทยนะ อร่อยทำได้ไม่ยาก แล้วก็เวลาทำแล้วรู้สึกว่า ดูแพงขึ้นนะครับ สำหรับขนม ThaiFusion เมนูนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับนายแมนขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าดูว่าเมนูหน้าจะเป็นอะไรนะครับ สวัสดีนะครับ